สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เปิดคลิปมากะได้ยินเสียงน้องนัทเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นสิเข้าครัวเฮ็ดต้ม เว้าผิดพี่น้อง <laughs> น้องนัทสิลงครัวเอง สิเฮ็ดตามคำแม่น้อยบอกเด้อพี่น้อง สิต้มส้มกบนี่ สิเป็นคนเฮ็ดเอง ให้แม่น้อยเพิ่นแหละเป็นคนบอกว่าเอาหยังลง เอาหยังลงพี่น้อง เครื่องเฮากะมีหมากเผ็ด มีกระเทียม มีนี่พี่น้อง ใบมะขามส้ม แล้วกะหัวสิงไค ใบขี้หูด แล้วกะหัวข่าเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดกันเลย เฮาก็เอาเครื่องลงเลยเด้อพี่น้อง แล้วกะหมากเผ็ดกับกระเทียม พริกกระเทียม แล้วก็สิเริ่มปรุง ใส่แต่ผงเกลือกับปรุง เฮาก็สิปรุงใส่เกลือเคิ่งบ่วง แล้วก็ใส่ผงนัวช้อนหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้อง น้ำฟดเรียบร้อยจ้า เฮาก็สิเอากบลงเลย เอาลงแล้วเฮาก็บ่ได้คนเนาะพี่น้อง เพราะว่าย่านมันคาว แล้วก็สิอัดฝาหม้อเมี้ยน กบที่สาวหมวยเพิ่นเอามาฝากหั้นแหละพี่น้อง ตึ๊บ ถ้ากบสุกพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิ น้องนัทสิเฮ็ดแจ่วส้มเด้อพี่น้อง มีพริก มีกระเทียม แล้วกะผักบั่วเด้อจ้า สิใส่ผงนัว เกลือ
นิดนึง
นิดนึง
เอาเลย
ตำเลยพี่น้อง ต้มส้มกบเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิใส่ผัก มีผักแพวพร้อมเด้อพี่น้อง เรียบร้อย เป็นจั่งใดแม่น้อย แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บอยู่
พ่อวันสิเฮ็ดหยังหั้นน่
ะ สบายดีพี่น้อง
คือมีเข็มพร้อม
ซักยา ฉีดยาให้
แรมโบ้
แรมโบ้ หมัดเมนได้พี่น้องเอ้ย
พ่อวันสิไปซื้อยามาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยาฉีดแก้หยังก็พ่อ
หมัดเมน
หมัดเมน หมัดเมนเนาะ
แรมโบ้
ให้แรมโบ้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีหมัดมีเมนติดกับหมาอันนั้นเนาะ หมาหมูกรอบค่ะ
ต้มส้ม
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มส้มกบ อันนี้
มีบ่วง
แกงขี้เหล็ก สาวอ้นเพิ่นแบ่งมาให้ อ้ายกานาเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง แจ่วส้ม มากินนำกันจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
จ้า
ต้มส้มกบ
ส้มกบ กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มายาย ยาย ยายบ่วงก่อน
ยาหัวยาบวงพี่น้อง
กิน
น้องท้องอ่ะ นี่เอาแกกินเล็กกันเยอะเด้อท้องเด้อ
ต้มส้มกบพี่น้อง
เห็นอะไร
แกงขี้เหล็กนี่บ่คมเลยไอ้น่าเห็ด
นะ
ต้มจืด
บ่วงกลางนะ
แกส้ม
บ่พี่น้องก็ถึงกันพี่น้อง
แซ่บบ่ท้อง
โดย
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็สิ ไปของตาบ้างตาคนทอง
แกงขี้เหล็กบ่คมเลยทอง
เบิ่งโอ้ย
มื้อนี้เป็นวันตัวแม่น้อยตื่นเต้น
คนได้ว่าหยอกไม่น้อยวันหวยออก
ตอน
ยังบ่ได้ซื้อไอ้อันยังซื้ออันยังรถจะรีจะเลิกยังบ่ได้ซื้อดอก
บ่ได้ว่าเรื่องหวยออกก็ว่าตื่นเต้นซื่อๆก็ว่าหวยออกนะ
ยังบ่ได้ซื้อพี่น้องเลย จะซื้อเลยยัง
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บบ่หอยฮะ
ว่าตอนเช้านั่นก็วนกันไหว้พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าก็วนกันไหว้ ตอนสายเห็น ตื่นเต้นตอนเย็นเนี่ย บอกว่าพูดถึงเลขเสา ตอนเช้าก็วนกันไหว้สิเลขหยังเด้ว่ะ ตอนสวยก็ตื่นเต้นแล้วโอ้ยลุ้นอยู่สิออกหยังเด้ มาตกตอนเย็นเนี่ยเสา
ท้องกับหัว
เออแซ่บจริงๆนะ
หอยเพิ่นอยู่ได
แล้วต้ม
หอยอ้วนอยู่บ่
จืดต้มจืดเนี่ย
มื้อแลง
มาใส่บ่
บ่เสียนหอยกินมื้อแลง
ต้มก็เลย
อบและกันต้มส้มและ ต้มส้มเลย
ต้มเฮ็ดเจียว
แจ่วซีฟู้ดต้มส้ม พริกสีเขียวเนาะ ตักเอาโลด
บ่เผ็ดเลยเออ
ต้องกบใจมาตื่นว่า
บ่คมเลยกินตักเอา
บ่แล้วกัน
นี่เนาะ
มันลดลง
ต้องก็จะมักจะรักเลยพอไปให้กินเนี่ย
เก็บไปเรื่อยแล้วคอคนน่ะ ท้อง
แซ่บเลยเนาะ
ครับ
บ่คมดอก
แบบนี้แหละบ่คมเฮาก็แซ่บ
เราคง แกงขี้เหล็ก
เพื่อนไม่เท่าเนี่ยมักคมๆเลยอยากจะเรียกเนาะ
เราเห็ดคมนะ
นั่นบ่ แล้วตบคมๆแล้วเป็นใบเป็นใบ นั่นบ่ เป็นละแกงปลา
เป็นใบเลยแซ่บ
ถ้าเฮาเห็นสาวอ้นเฮ็ดนะ
เรามาตามบุญแบบนี้
เราเห็ดมุนนะเราก็เห็ดเป็นใบเป็นใบอยู่นะแม่เขาเกณฑ์นั่นกันก่อน
หลุดหอยแหละค่ะ
อ๋ออยู่บนห้องเรากินเหรอ เดี๋ยวเอาขยะ วางนี่รถวางใส่นี่ โอ้มันเปื่อยแห้งเลย ผักแพรวเข้ามา
เปื่อยแห้งเลย
แช่มันเปื่อยเนาะ
ว่าจะได้ขึ้นเวียงว่าเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย <coughs> มันพุดพุ่น มันเปลี่ยนแผน อุดมอ่อนก็ยังเนาะ
อ๋อมัน กบเขาเยื่องมาเนาะ กบธรรมชาติเลย สมวยเอามาให้ ต้องมาทำกบ เตียวสมแซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บ
ไปแล้ว คือว่ามันบักหลายๆตัวมันขาดเกินมาเลยเนาะ
ค้างหายเลย
มันจะหัว
ยังไม่ได้กินเลย มันตับ รสหัวมันก็แซ่บ มาวางแล้ว ต้มส้มกบห้อง
หลงยังไง
เดี๋ยว
ข้าวเช้า กินข้าวเช้าแล้วก็สิไป พาอ้นไปของการบ้านไปขอไปแจ้งส่งจำมุนก่อน แล้วจังสิ
ไม่แฟนผม
บ้านบ่เห็นหยัง
บ้านไหนไปถามบ้านเรียบร้อยขอโทษถามเรียบร้อย ให้เบิ่งในคลิปข่อยได้หอนเงินแล้วเรียบร้อย วันจันทร์เด้อเราอ่ะของการรับการไปเอาเอกสาร แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อ้อมขี้เล็กครับ กบอ่อนครับเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ผักขาวทองกินหลายๆเนาะ
ผักภูข้าว
อืม
จะได้ผักภูข้าว คือใบพูเนาะ
คนไทยห้องภูขาวบ่
นั่นแหละ คนอีสานกับเขาห้องกันนะ
ฮ้อนนะ แดดแห้งมานี่พี่น้องอ่ะ แซ่บเลยเนาะทองเนาะ
โดย
โดนแล้วบ่ได้กิน เอาเป็นโตเป็นโตเข้าไปก่อน ไปวางพุ่นลูก
มาบุกก่อนนะ
วางโตพุ่นลูกมันเกะกะ
หมดเชย ข้าวได้พอแกง
เออน้องก็ถึงไปพี่น้อง
ต้มส้มกบใส่ใบมะขามอ่อน
ต้มส้มโตกบเนาะ
ผมหน่อย
อ่อนนะกบเนาะ
แม่น้อยลาพี่ลาน้อง
ลาเนาะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่นี่ด้วยจ้า
ตอนนั้น TKS ด้วยนะจ๊ะ
ลาไปก่อนจ้า